ที่เราไปสำรวจกันมาคนที่ไม่อยากมีลูกเพราะต้องดูแลคนข้างหลังอีกเยอะต้องพะวงหลังจะไปข้างหน้าก็เลยไม่ได้เพราะฉะนั้นการจัดสวัสดิการที่ครบถ้วนเป็น value chain ก็ครบถ้วนทั้ง ต้นจนปลายจะทำให้เราสามารถ จัดการเรื่องนี้ได้นะคะ ขอบคุณท่านประธานค่ะดิฉันทนายแจมศศินันท์ ธรรมนิฐินันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตสิบเอ็ดเขตสายไหมพรรคประชาชนค่ะวันนี้ดิฉันมาตั้งกระทู้ถามจริงๆตั้งใจจะถามท่านนายกนะคะเพราะว่าปัญหานี้เนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาแค่เฉพาะกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งแต่เป็นปัญหาที่หลายๆกระทรวงเนี่ยนะคะต้องทำงานร่วมกันนะคะร่วมมือกันกำหนดเป็น วิกฤตนะคะของประเทศที่ต้องทำงานร่วมกันในหลายๆกระทรวงนะคะวิกฤตเด็กเกิดต่ำดิฉันเนี่ยพูดในสภามาเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบครั้งนะคะทั้งในการอภิปรายนโยบาย ครั้งแรกในสมัยท่านนายกเศรษฐาดิฉันก็ชี้ให้เห็นปัญหานี้แล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นเด็กเกิดต่ำประมาณ ห้าแสน คนค่ะ ต่อมาอภิปรายนโยบายอีกครั้งในสมัยของท่านนายกแพทองธารซึ่งก็เป็นคุณแม่เหมือนดิฉันเนี่ยนะคะ ก็ได้ชี้ให้เห็นปัญหาเรื่องวิกฤตเด็กเกิดต่ำอีกครั้งถึงเกี่ยวกับการจัดสรรงบประมาณที่ไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริงค่ะ จากสถานการณ์ปัจจุบันค่ะท่านประธาน จากตอนนั้นเด็กเกิดต่ำ ห้าแสน ปัจจุบันขอสไลด์ด้วยนะคะ <coughs> ปัจจุบันวิกฤตเด็กเกิดต่ำเนี่ยต่ำกว่าเดิมอีกค่ะไม่ใช่แค่ ห้าแสน แล้วนะคะตอนนี้เหลือแค่ สี่แสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คนเท่านั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ แต่ดิฉันยังไม่เห็นว่าจะมีการวิธีการแก้ไขอย่างไรนะคะวิกฤตเด็กเกิดต่ำตอนนี้นะคะเด็กเกิดปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สี่แสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คนในขณะที่จำนวนการตายนะคะอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก คน สิ่งที่ประเทศไทยกำลังเผชิญตอนนี้นะคะวิกฤตเด็กเกิดน้อยคนไทยมีลูกน้อยลงนะคะ ในปีที่ล่าสุดที่ลดน้อยไปจากเดิมนะคะจาก ห้าแสน เป็น สี่แสน กว่าๆซึ่งในอนาคตก็มีงานวิจัยว่าอาจจะลดลงกว่านี้หากเรายังไม่ทำอะไรนะคะ และผลสำรวจความคิดเห็นจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าโพลเนี่ยได้บอกอีกว่าร้อยละสี่สิบสี่นะคะของสิ่งที่ทำให้คนไทยหรือว่าประชาชนไม่อยากมีลูกเนี่ยมาจากสาเหตุของเรื่องค่าใช้จ่ายและภาระในการเลี้ยงลูก รวมถึงสภาวะสังคมแล้วก็การเมืองที่ทำให้คนไม่ได้อยากมีลูกด้วย แม้ว่าปัญหาเด็กเกิดต่ำจะเป็นแนวโน้มที่เกิดขึ้นทั่วโลกค่ะหลายหลายประเทศก็เผชิญวิกฤตนี้เช่นเดียวกันนะคะ เช่นทางเกาหลีใต้นะคะก็ได้มีมาตรการในการแก้ไขปัญหานี้ในเรื่องของการเพิ่มเงินอุดหนุนประชาชนนะคะจาก เจ็ดถึงแปดพัน เป็น สองหมื่น บาทต่อเดือน ทางสิงคโปร์นะคะในปีปีที่ผ่านมานี้ก็มีการเพิ่มเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงมีการจัดการเรื่อง Baby Bonus support ให้คนอยากมีลูกมากขึ้นนะคะ ซึ่งในการอภิปรายงบประมาณเมื่อปี สองพันหกสิบเจ็ด ดิฉันก็ได้อภิปรายในประเด็นนี้นะคะสไลด์ด้วยค่ะ และได้เสนอแนวทางการแก้ไขปัญหานะคะผ่าน Baby Baby Birth Journey เป็นการแก้ไขวิกฤตเด็กเกิดต่ำเอาไว้ สี่ ข้อ ตอนอภิปรายครั้งแรกกำหนด สี่ ข้อนะคะ เรื่องหนึ่งเรื่องของสิทธิลาคลอดที่ต้องเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ วันทั้งพ่อและแม่ด้วยนะคะ เพื่อให้ได้ค่าจ้างเต็มเวลาด้วย สอง เป็นเรื่องของเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ศูนย์ถึงหก ปี และทั่วหน้า สาม คือเกี่ยวกับเรื่องของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ ที่จะมีมาตรฐานมีจำนวนมากขึ้น แล้วก็ยืดหยุ่นในเรื่องของเวลาการเปิดปิด สี่ รัฐบาลจะต้องสนับสนุนนะคะ สร้าง ecosystem ที่ทำให้คนอยากมีลูกมากขึ้น มาตรการการลดหย่อนภาษีต่างๆ ห้องให้นมและเปลี่ยนห้องเปลี่ยนผ้าอ้อมสาธารณะค่ะ แน่นอนค่ะว่าในหลายประเทศมีการพยายามนะคะจัดสรรนโยบายต่างๆ เพื่อให้คนเนี่ยอยากมีลูกมากขึ้น แต่อัตราการเกิดก็ยังต่ำอยู่ แต่อย่างน้อยๆกับท่านประธานในขณะที่อัตราการเกิดต่ำถ้าเรามีนโยบายที่ support อย่างเป็นระบบจัดสรรงบประมาณอย่างมีคุณภาพเนี่ยเด็กที่เกิดน้อยอยู่แล้วก็จะเป็นเด็กที่เกิดอย่างมีคุณภาพเช่นเดียวกัน ปัญหาเด็กเกิดต่ำกระทบกับประเทศของเราอย่างไร ไม่ได้เป็นปัญหาของแค่ครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งค่ะถ้าเด็กเกิดต่ำมากขึ้นก็จะเป็นปัญหาในระยะยาวหมายความว่าอัตรากำลังของชนชั้นแรงงานหรือว่าคนทำคนทำงานที่ต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลเนี่ยก็จะน้อยลงไปด้วยในขณะที่ในช่วงวัยนี้ที่เติบโตไปเป็นเข้าสู่วัยผู้สูงอายุเนี่ยก็ต้องมีภาระทางภาษีเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญค่ะแต่เข้าใจว่าในทางการเมืองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้รับความสนใจเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่แก้แล้วต้องใช้เห็นผลในระยะยาวแต่หลายประเทศก็บอกว่าการจัดสรรงบประมาณนะคะ เกี่ยวกับเด็กเด็กนะคะจะช่วยแก้ไขปัญหาในปลายเหตุได้อีกหลายอย่างค่ะ ดิฉันก็ มีข้อเสนอบันไดหกขั้นขอสไลด์ด้วยนะคะหลังจากนั้นดิฉันก็พยายามพูดถึงข้อเสนอเนี้ยในหลายๆการอภิปรายไม่ว่าจะญัตติใดๆก็ตามที่มันเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเด็กดิฉันก็พยายามบอกรัฐบาลว่าช่วยเอานโยบายหกขั้นนี้ไปใช้เถอะ ดิฉันไม่ต้องการเคลมเป็นผลงานตัวเองก็ได้นะคะนโยบายหกขั้นมีอะไรบ้างคะหนึ่งเรื่องของวันลาเลี้ยงลูกนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบวันเงินอุดหนุนแล้วก็ห้องปั๊มนมในที่ทำงานการแก้ไขการ ร่างพรบให้นมต่างๆนะคะแล้วก็บันไดขั้นที่สองเกี่ยวกับเรื่องนะคะเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดและกล่องรับขวัญนะคะเงินอุดหนุนทั่วหน้าแล้วเรื่องของกล่องรับขวัญคือว่าพอเกิดแล้วก็มี baby box ด้วยนะคะซึ่งอันเนี้ยใช้งบประมาณไม่เยอะค่ะเพราะว่าเด็กเกิดต่ำอยู่แล้วจริงๆช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากๆที่เราจะอุดหนุน สนับสนุนงบประมาณเกี่ยวกับเด็กเพราะว่าเด็กเกิดต่ำอยู่แล้วใช้งบประมาณไม่เยอะค่ะบันไดขั้นที่สามค่ะเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนพ่อแม่นะคะเด็กที่เกิดมาต้องมีคุณภาพด้วยหรือในช่วงที่เด็กเกิดต่ำเนี่ยถ้าเกิดต่ำแล้วก็อย่างน้อยๆก็ให้มีคุณภาพด้วยนะคะโดยการมีโรงเรียนพ่อแม่หรือเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตของมารดาค่ะสำคัญเช่นเดียวกันเพราะส่งผลส่งผลต่อเด็กโดยตรงนะคะงบคัดกรองเด็กต่างๆงบสุขภาพจิตมารดาเด็กต่างๆซึ่งจริงๆอันนี้เป็นกระทรวงสาธารณสุขดูแลนะคะ ศูนย์เด็กเล็กใกล้บ้านค่ะงบอุดหนุนศูนย์เด็กเอกชนนะคะหรือในที่ทำงานต่างๆอันนี้ก็เป็นกระทรวงพมนะคะกระทรวงมหาดไทยนะคะหรือกระทรวงศึกษาธิการก็ตาม บันไดข้อที่ห้าค่ะเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาอันนี้เป็นกระทรวงการศึกษาดูแลนะคะหรือว่ากระทรวงมหาดไทยในเรื่องของการเหนือท้องถิ่นด้วยก็ได้หลักสูตรที่ดีโรงเรียนที่ปลอดภัยการที่ไม่มีความรุนแรงอำนาจนิยมในโรงเรียนและบันไดขั้นที่หกเกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุค่ะอันนี้อาจจะดูเหมือนเอ๊ะมันจะเกี่ยวได้ยังไงแต่ความเป็นจริงเนี่ยการที่เราสนับสนุนผู้สูงอายุหรือคนพิหรือผู้พิการหรือผู้ดูแลเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยตัดสินใจที่จะมีลูกง่ายขึ้นเพราะว่าปัจจุบันที่เราไปสำรวจกันมาคนที่ไม่อยากมีลูกเพราะต้องดูแลคนข้างหลังอีกเยอะต้องพะวงหลังจะไปข้างหน้าก็เลยไม่ได้เพราะฉะนั้นการจัดสวัสดิการที่ครบถ้วนเป็น value chain ก็ครบถ้วนทั้ง ต้นจนปลายจะทำให้เราสามารถ จัดการเรื่องนี้ได้นะคะก็อยากถามถึงรัฐบาลแล้วกันค่ะข้อแรกนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยมีความเห็นต่อข้อเสนอของดิฉันอย่างไรและปัจจุบันเนี่ยมีการนำข้อเสนอดังกล่าวไปปฏิบัติแล้วหรือไม่ขอทราบรายละเอียดค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ ขออนุญาตตอบคำถามกระทู้ของท่านสมาชิกศศินันท์ธรรมนิธินันท์นะครับขออภัยที่เอ่ยนามนะครับจากพรรคประชาชนกรณีเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลที่เอื้อต่อการมีลูกนะครับก่อนอื่นต้องขอชื่นชมนะครับท่านสมาชิกมีการทำ research แล้วก็มีข้อเสนอแนะที่ดีหลายอย่างนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าทางรัฐบาลจะไม่มีนะครับแล้วก็มีบางประเด็นที่บันไดหกขั้นเมื่อสักครู่ที่ทางรัฐบาลเห็นพ้องและมีบางประเด็นที่เราเห็นต่าง ขออนุญาตว่าปัจจุบันครับเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้เชิญทุกกระทรวงมาทำเวิร์กช็อปด้วยกันนะครับ ทุกกระทรวงคือ ยี่สิบ กระทรวงในประเทศไทยเลยเป็นผู้บริหารระดับกระทรวงมาไม่ใช่เป็นระดับผอ.แต่เป็น Key Decision Maker ของแต่ละกระทรวงมานอกจากนั้นเรายังเชิญ องค์กรนานาชาติระหว่างประเทศนะครับอีกแปดองค์กรมีทั้ง ยู เอ็น ดี พี ยู เอ็น เอฟ พี เอ ยู เอ็น Women UNICEF นะครับ ยู เอ็น Habitat รวมถึง ยู เอ็น วี นะครับเกี่ยวกับ Volunteer ของ ยู เอ็น รวมถึง World Bank นะครับแล้วก็ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ World Health Organization ทั้งหมดเหล่านี้เรามาทำเวิร์กช็อปกันแล้วเราตกผลึกกันออกมาครับเป็นนโยบายของรัฐบาลเราเรียกว่านโยบาย ห้าคูณห้า ฝ่าวิกฤตประชากรนโยบายนี้ได้รับผ่านการเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีเมื่อตอนเดือนเมษายน สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด และตอนช่วงปลายเดือนสองเอ่อเดือนเมษายนปีปีที่แล้วนะครับผมเองได้นำนโยบายนี้ไปนำเสนอต่อที่ประชุมของสหประชาชาตินะครับเป็นกรรมาธิการว่าด้วยประชากรและการพัฒนาเมื่อตอนปลายเดือนเมษายนปีที่แล้วรายละเอียดของนโยบาย ห้าคูณห้า ฝ่าวิกฤตประชากรครับท่านประธานครับ ห้าคูณห้า คืออะไรคือนโยบายที่มีด้วยกันห้ายุทธศาสตร์และแต่ละยุทธศาสตร์นั้นจะมีห้ามาตรการด้วยกันบางประเด็นจะสอดคล้องกับหกบันไดหกขั้นที่ท่านสมาชิกได้นำเสนอเมื่อสักครู่นะครับเพราะว่ายุทธศาสตร์แรกเราพูดกันถึงการสร้างศักยภาพให้กับคนวัยทำงานเอื้อให้พวกเขาเหล่านั้นนะครับมีงานการที่สามารถสร้างรายได้ที่เพียงพอในการที่จะเลี้ยงดูครอบครัวรวมไปถึงการมีที่พักอาศัยที่เพียงพอนะครับหนึ่งในนโยบายสำคัญนั้นวันนี้นะครับรัฐบาลได้มีนโยบายบ้านเพื่อคนไทยออกมานี่ก็เป็นหนึ่งในแนวทางที่จะสนับสนุนเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับคนในวัยทำงานทำให้เขานั้นจะมีครอบครัวได้อย่างมั่นคงและที่สำคัญเตรียมตัวเข้าสู่วัยของสังคมสูงอายุด้วยของคนวัยทำงาน ยุทธศาสตร์ที่สองครับท่านประธานครับเป็นยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเด็กจะคล้ายคลึงกับที่ท่านสมาชิกได้กล่าวเมื่อสักครู่คือว่าถึงแม้ว่าปัจจุบันเด็กเราจะมีน้อยลงนะครับประมาณ สี่แสน กว่าคนเท่านั้นที่เพิ่งเกิดมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเราต้องทำให้เขามีคุณภาพมากขึ้นมีคุณภาพทั้งกายพัฒนาทั้งกายและด้านจิตใจนะครับซึ่งกิจกรรมต่างๆเหล่านี้จะครอบคลุมหลายกระทรวงด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงคมนาคมนะครับถึงเป็นเหตุให้นโยบายที่ผมพูดถึงนี้มาจากทั้ง ยี่สิบ กระทรวงและหน่วยงานนานาชาติด้วยนะครับ ยุทธศาสตร์ที่สามเราพูดถึงเรื่องคนทำงานแล้วเราพูดถึงเรื่องเด็กเล็กแล้วยุทธศาสตร์ที่สามเราพูดถึงเรื่องคนผู้สูงอายุซึ่งจะคล้ายๆกันอีกเช่นกันครับเพราะว่าการที่จะต้องดูแลผู้สูงอายุทำให้พวกเขาเหล่านั้นมี active aging หรือว่ายังกระฉับกระเฉงอยู่ในวัยเกษียณเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้พวกเขาเหล่านั้นนะครับเป็นเป็นกำลังในการที่จะดันผลักดันเศรษฐกิจของประเทศไทยสังคมไทยเดินไปข้างหน้าและที่สำคัญคนสูงอายุในวันนี้ไม่ใช่สถานะเดียวกันกับเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วคนอายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีในวันนี้ครับท่านประธานมีกำลังทั้งกำลังกายกำลังสมองต่างจากเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วดังนั้นผู้สูงอายุเหล่านี้จะสามารถมาเป็นกำลังได้อีกเอ่ออีกแนวทางหนึ่งนะครับยุทธศาสตร์ที่สี่ครับท่านประธานครับเราพูดถึงการเสริมพลังให้กับคนพิการ ซึ่งก็สอดคล้องกับที่ท่านสมาชิกได้กล่าวสักครู่นะครับในการนี้ทางกระทรวงพมเราได้ลงนามใน เอ็ม โอ ยู กับกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงอวครับในการใช้เงินจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการให้กับทุกๆสถาบันการศึกษาระดับสูงทั่วประเทศนะครับแล้วก็รีครูทคนพิการเข้ามาแห่งละประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ คนและประสานงานกับภาคเอกชนที่อยู่ในพื้นที่ของแต่ละมหาวิทยาลัยในการที่จะหางานให้กับคนพิการต่างๆโครงการนี้เราได้ทดลองทำ Pilot Project มาเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับท่านประธานครับแล้วก็เราใช้กับ หก มหาวิทยาลัยนะครับภาคเหนือกลางอีสานใต้มีทั้งมช มข นะครับลาดกระบังนะครับมีบางมดนะครับมีทั้งสวนดุสิตที่สุพรรณแล้วก็มอที่สงขลาเราทดลองรีครูทคนพิการมาสามร้อยคนครับทั่วประเทศแล้วท้ายที่สุดประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของคนที่เราได้ทดลองนั้นมีงานทำดังนั้นปีนี้เราถึงได้ขยายผลนะครับเซ็นสัญญาลงนามใน เอ็ม โอ ยู กับอวแล้วก็กระทรวงการศึกษาธิการนะครับเพื่อที่จะให้คนพิการนั้นได้มีเรียกว่ามีกำลังที่จะสามารถ support ตัวเองได้ในสังคมและยุทธศาสตร์สุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องการสร้างระบบนิเวศนะครับที่จะทำให้คนทุกวัยคนทุก gen นั้นสามารถอยู่ด้วยกันได้แล้วก็สามารถทำให้รู้สึกอยู่ปลอดภัยเติบโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้กับคนแต่ละรุ่นนั้นอยู่ด้วยกันทำให้คนรุ่นใหม่นั้นสามารถมีความหวังครับในการที่จะมีครอบครัวแล้วก็สามารถ support ลูกที่จะเกิดขึ้นมาในอนาคตได้นะครับดังนั้นปัจจัยต่างๆเหล่านี้แน่นอนอย่างที่ท่านสมาชิกได้กล่าวครับไม่ใช่ของพม.อย่างเดียวแต่วันนี้ต้องเรียนว่ารัฐบาลมีนโยบายนี้ออกมาแล้วทุกกระทรวงครับกำลังเร่งดำเนินการไม่ว่าจะเป็นระบบการขนส่งสาธารณะเพื่อที่จะเอื้อให้คนทำงานนั้นเดินทางได้สะดวกมากขึ้นนะครับในอีกหลายๆส่วนนะครับตามที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ดังนั้นนโยบายห้าคูณห้าฝ่าวิกฤตประชากรนะครับก็เป็นคำตอบที่ทางรัฐบาลนั้นมีในการที่จะแก้ปัญหานะครับวิกฤตของเด็กเกิดไม่ใช่เพียงแค่เด็กเกิดใหม่น้อยครับแต่เป็นปัญหาวิกฤตโครงสร้างประชากรเพราะว่าการที่มีเด็กเกิดใหม่น้อยมีผู้สูงอายุเยอะและในอนาคตอันใกล้ที่เราจะมีแรงงานน้อยลงนั้นภาพรวมนี้เราเรียกว่าเป็น population crisis หรือเป็นวิกฤตโครงสร้างประชากรซึ่งวันนี้ยังต้องเรียนว่ายังไม่มีประเทศไหนในโลกที่ประสบความสำเร็จในการที่จะเพิ่มจำนวนประชากรนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เพียงแค่เงินอย่างเดียวผมเชื่อว่าท่านสมาชิกจากการที่ทำข้อมูลมาเยอะจะทราบดีนะครับว่าแม้แต่สิงคโปร์ให้กันขนาดนี้ประชากรของสิงคโปร์เด็กเกิดใหม่ก็ยังไม่เพิ่มขึ้นดังนั้นวันนี้เราหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่านโยบายห้าคูณห้าฝ่าวิกฤตประชากรจะสามารถตอบคำถามแล้วก็ทำให้ประชากรเด็กเกิดใหม่ในประเทศไทยได้มีเพิ่มมากขึ้นครับกราบขอบพระคุณครับ
คุณท่านมนตรีครับเชิญท่านศศินันท์ครับเชิญฮะ
ขอบคุณท่านวราวุธค่ะคุณท่านประธานค่ะดิฉันก็ติดตามท่านอยู่นะคะใน TikTok ค่ะก็นโยบายห้าคูณห้าเองที่ท่านได้มีการนำเสนอนะคะอย่างเข้าใจง่ายๆนะคะก็ดิฉันขอถามเป็นคำถามที่สองค่ะท่านประธานอันนี้ก็คือเมื่อกี้ได้ฟังแล้วว่ามียุทธศาสตร์อย่างไรรัฐบาลมีความคิดในการจะแก้ไขอย่างไรค่ะดิฉันขอถามต่อไปในเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณและกันค่ะท่านเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยก็ต้องไปอยู่ที่ว่าจะมีการจัดการงบประมาณอย่างไรคำของงบประมาณในปีต่อไปปีหกเก้าเนี่ยจะไปในทิศทางนี้หรือไม่นะคะอยากถามว่าทางรัฐบาลนะคะในงบประมาณปีสองห้าหกเก้าค่ะรัฐบาลมีแนวทางในการปรับเพิ่มงบประมาณในส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะกับการแก้ไขปัญหาวิกฤตเด็กเกิดน้อยเนี่ยค่ะอย่างไรถ้าท่านอยากให้ท่านอธิบายเป็นรายละเอียดจะได้ใช้ในการติดตามต่อในการอภิปรายงบประมาณค่ะท่านขอบคุณท่านประธานค่ะ
เชิญท่านมนตรีครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับ ขอบคุณท่านสสนะครับท่านได้ถามประธานที่ได้ตรงประเด็นแล้วก็ท้ายที่สุดทาง คณะรัฐมนตรีก็คงต้องขอโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงพมนะครับคงต้องขอยืมพลังของท่านสสเวลาอยู่ในคณะกรรมาธิการงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับเพราะว่าในปี หกเก้า ครับท่านประธานครับทางกระทรวงพมเราตั้งงบประมาณ ในการที่จะอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดตั้งแต่ศูนย์ถึงหกปีนะครับจากเมื่อก่อนเราให้กันเป็นแบบ selective คือว่ายังไม่ได้ให้ครอบคลุมนะครับจากประมาณเกือบเกือบสี่ล้านนะครับสามล้านแปดแสนคนนั้นเราให้งบประมาณนะครับอยู่ดูแลประมาณสองล้านสองแสนคนหรือประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับเราได้เพิ่มนะครับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนั้นเนี่ยจากจำนวน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นถ้วนหน้าคือจะอยู่ที่ประมาณ สามล้านสองแสนหนึ่งหมื่น กว่าคนครับท่านประธานครับงบประมาณที่เราเสนอไปก็คืออยู่ที่ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทเศษนะครับท่านประธานนอกจากนั้นนะครับยังมีงบประมาณในการพัฒนาศักยภาพเด็กปฐมวัยแล้วก็ยกระดับการพัฒนาสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยเพราะว่าวันนี้ครับท่านประธานครับศูนย์พัฒนาเด็กหรือว่าศูนย์ดูแลเด็กเล็กในประเทศไทยนั้นส่วนใหญ่จะรับเด็กตั้งแต่อายุสามขวบขึ้นไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเรียนว่าปัจจุบันภายใต้กฎหมายที่ทางกระทรวงแรงงานดำเนินการหรือและเป็นไปตามกติกาของ ไอ แอล โอ นะครับเราสามารถให้คุณแม่ลาคลอดได้อยู่ที่เก้าสิบแปดวันซึ่งคำถามอยู่ที่ว่าพอพ้นเก้าสิบแปดวันไปแล้ววันที่เก้าสิบเก้านะครับเราจะเอาลูกไปไว้ที่ไหนที่ผ่านมาบางครั้งคุณพ่อคุณแม่ก็จะส่งลูกกลับไปให้กับปู่ย่าตายายซึ่งบางครั้งก่อให้เกิดปัญหามากขึ้นเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนในต่างจังหวัดวิธีที่จะเลี้ยงดูเด็กเล็กเพื่อให้อยู่เงียบก็จะโยนแท็บเล็ตให้หรือบางครั้งก็จะโยนสมาร์ทโฟนให้ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาหนักกว่าเดิมดังนั้นแนวทางของกระทรวงพมคือเราอยากจะลดเพดานอายุของสถานดูแลเด็กปฐมวัยจากสามขวบลงมาให้อยู่ที่ประมาณสามเดือนเป็นเรื่องที่ท้าทายนะครับและเรากำลังขอทดลองเป็น Pilot Project ในการของงบประมาณอยู่ที่ประมาณเกือบสี่สิบล้านครับในการที่จะพัฒนาศูนย์เอ่อเรียกว่าศูนย์พัฒนาสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับที่อยู่ในการดูแลของกระทรวงพมเพราะว่าดูแลเด็กสามขวบกับดูแลเด็กสามเดือนผมเชื่อว่าท่านสมาชิกทราบดีนะครับว่าต่างกันหนังคนละเรื่องเลยนะครับคอก็ยังไม่แข็งและต้องมีการเลี้ยงดูอย่างประคบประหงมพอสมควรนะครับและที่และนอกจากนั้นนะครับเรายังมีการตั้งงบประมาณนะครับในหลักเกณฑ์เด็กที่ตอนแรกเนี่ยมีเด็กที่อยู่ในครัวเรือนยากจนแต่ตอนนี้เราก็ให้เป็นถ้วนหน้าไปแล้วนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปว่าอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน กว่าล้านนะครับในส่วนของกระทรวงอื่นๆนะครับอยากจะสอบถามเหมือนกันแต่เผอิญว่าตอนนี้ข้อมูลยังมาไม่ถึงได้แต่ในส่วนของกระทรวงพมดังนั้นถ้าหากว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การตั้งคณะกรรมาธิการพิจารณางบประมาณครับเราอยากจะเสนอแนวทางว่านอกจากให้เด็กแรกเกิดตั้งแต่ศูนย์ถึงหกปีแล้วเราอยากจะถอยหลังครับไปตั้งแต่ตอนอยู่ในครรภ์คุณแม่ตั้งแต่อายุสี่เดือนมาจนถึงแรกเกิดจนถึงหกปีงบประมาณน่าจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณเกือบเกือบหมื่นล้านคงต้องขออนุญาตฝากท่านประธานไปยังท่านสมาชิกครับว่าได้ช่วยกันสนับสนุนงบประมาณปีหกเก้าครับกับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับท่านศศินันท์
มีเวลาเหลืออีกนิดนึงอีกนิดนึงค่ะท่านประธานขอเวลาอีกนิดนึงค่ะทีนี้นอกจากเรื่องงบประมาณค่ะก็ ขอบคุณท่านวราวุฒิที่ตอบมาค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะต้องติดตามต่อในงบประมาณปีหกเก้าต่อไปแล้วก็เห็นด้วยกับการเพิ่มงบประมาณในแต่ละส่วนที่ท่านพูดมานะคะทีนี้ขอสุดท้ายคำถามสุดท้ายกับท่านประธานเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายการแก้ไขกฎหมายต่างๆที่อาจจะช่วยในเรื่องของการให้ประชาชนเนี่ยมีมีบุตรมากขึ้นหรือว่าเพิ่มคุณภาพในการมีลูกค่ะว่าว่าทางรัฐบาลเนี่ยมีแนวทางในการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างไรกันถามสุดท้ายกับท่านประธาน
ขอบคุณมากครับท่านสมาชิกจริงๆกระทู้ถามทั่วไปเนี่ยมันไม่เหมือนกระทู้ถามสดนะครับมันถามได้แค่สองครั้งนะครับแต่ไม่เป็นไรอนุโลมให้นะครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับเรียนท่านประธานครับต้องชมท่านสมาชิกนะครับท่านถามนโยบายถามเงินถามกฎหมายสามเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะครอบคลุมนะครับ ที่เรากำลังพิจารณาอยู่ในขณะนี้ในส่วนของกฎหมายครับท่านประธานครับเรามีอยู่สามฉบับที่เรากำลังเร่งแก้อยู่นะครับกฎหมายฉบับแรกเป็นร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กที่เกิดขึ้นโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์รายละเอียดของกฎหมายนี้นะครับทางกระทรวงพมเราทำร่วมกันกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่ง เป็นการปรับปรุงเพื่อที่จะเอื้อให้กับบุคคลทุกๆคนครับสามารถได้รับการคุ้มครองแล้วก็สามารถมีลูกมีบุตรนะครับโดยการใช้เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ไม่ใช่จะไม่ว่าจะเป็น ไอ เอฟ นะครับหรือไปทำกิฟต์อะไรต่างๆเพราะว่าวันนี้เองนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนนะครับกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส นะครับเพราะว่าวันนี้ท่านสามารถจดทะเบียนได้แล้วจากกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่ผ่านสภาผู้แทนไปต้องขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับและจากกฎหมายฉบับนั้นเองนะครับเป็นเหตุที่วันนี้เรากำลังจะต้องแก้ร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับจากเป็นคำว่าสามีภริยานะครับหรือว่าสามีหรือภรรยานั้นให้เปลี่ยนเป็นคำว่าคู่สมรสเพื่อที่จะเอื้อให้กับคนทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงหรือเป็นเพศใดก็แล้วแต่นะครับสามารถที่จะมีบุตรได้นะครับตามกฎหมายฉบับดังกล่าวนี่เป็นกฎหมายฉบับแรกที่ทางกระทรวงการกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงพมเรากำลังเร่งแก้อยู่นะครับซึ่งกฎหมายฉบับนี้ได้ผ่าน การรับฟังความคิดเห็นการทำประชาพิจารณ์แล้วนะครับคาดว่าในครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับปีนี้จะสามารถ ดำเนินการแล้วก็ประกาศในพระราชกิจจาได้ ในกฎหมายฉบับที่สองครับ เป็นการปรับปรุงพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวนะครับต้องเรียนว่าการสร้างสถาบันครอบครัวให้มีความเข้มแข็งนะครับจะเป็นปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ คนรุ่นใหม่นะครับและครอบครัวคนรุ่นใหม่นั้นคิดที่จะมีลูกมากขึ้นนะครับซึ่งกฎหมายนี้อยู่ในการพิจารณาของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็แจ้งเวียนไปยังหน่วยงานหลายๆหน่วยงานขอความเห็นเพิ่มเติมอยู่นะครับ และกฎหมายฉบับสุดท้ายเป็นการพัฒนาแล้วก็แก้ไขปรับปรุงพระราชบัญญัติส่งเสริมนะครับการพัฒนาและคุ้มครองสถาบันครอบครัวครับซึ่งในการนี้ทางกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวของกระทรวงพมครับเราได้ให้ทางสถาบันวิจัยให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับดำเนินการศึกษาอยู่ว่าการที่จะสร้างโครงสร้างครอบครัวไทยให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นหรือจะเป็น intergenerational house นะครับเหมือนอย่างที่เราเคยดูหนังเรื่องหลานม่าที่วันนี้กำลังกลายเป็น global phenomena นะครับกำลังส่งชิงรางวัลออสการ์อยู่นั้นเนี่ยจะทำอย่างไรให้สถาบันครอบครัวของไทยนั้นมีความอบอุ่นได้มากขึ้นและส่งเสริมเอื้อให้กับคนใน Gen Y Gen Z และในอนาคต Gen Alpha และ Beta นั้นอยากจะมีลูกแล้วก็เพิ่มจำนวนประชากรของประเทศไทยครับเป็นกฎหมายสามฉบับครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณมากครับ เป็นอันจบกระทู้ถามทั่วไป กระทู้แรกสำหรับวันนี้นะครับ ต่อไป เอ่อเข้าสู่ระเบียบวาระที่ หนึ่งจุดสองจุดสอง ครับ กระทู้ถามที่ สี่ศูนย์แปด เรื่อง แนวทางแก้ไขปัญหาในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยนะครับ ซึ่งถามโดยท่านภูริวัฒน์ใจสำราญนะครับ ถามท่านนายกรัฐมนตรี ท่านนายกรัฐมนตรีได้ มอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนนะครับ ได้รับแจ้งจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับว่าติดภารกิจสำคัญได้นัดหมายไว้ล่วงหน้าแล้ว จึงได้ขอเลื่อนการตอบกระทู้ออกไปเป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตามข้อบังคับข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ ต่อไประเบียบวาระที่ หนึ่งจุดสองจุดสาม ครับ กระทู้ถามเรื่องความชัดเจนเรื่องโครงการระเบียงเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้นะครับ ของท่านสสภัคมลหนุนอนันต์นะครับ ถามท่านนายกรัฐมนตรี ท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับ เป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทน แต่ว่าท่านรัฐมนตรีว่าการได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับ ท่านมณพรเจริญศรีเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนตามข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ท่านรัฐมนตรีมานั่งรออยู่แล้วนะครับ เชิญท่านภัคมลครับ เชิญท่านสสครับ